คลิปนี้จะพามาทำนัตโตะทานค่ะ คนญี่ปุ่นนิยมทานนัตโตะเป็นอาหารเช้าค่ะ นัตโตะก็คือถั่วเหลืองหมักนั่นเองค่ะ นัตโตะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ เต็มไปด้วยโปรตีน วิตามินเค และกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวค่ะ ในกล่องนัตโตะก็จะมีมัสตาร์ดและก็โชยุใส่มาให้ด้วยค่ะ เราก็บีบใส่ไปทั้งสองเลยค่ะ นัตโตะมีหลายแบบหลายยี่ห้อหลายขนาด เลือกซื้อหากันตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนนานเท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะ เคยได้ยินมาว่าคนนัตโตะให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้ง นัตโตะจะมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เทราดลงบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ นัตโตะจะมีความเหนียวยืดๆและกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึง หลายๆคนอาจจะไม่ชอบค่ะ นัตโตะเป็นอาหารที่อร่อยชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้ารู้จักทานแบบถูกวิธีค่ะ นัตโตะยังสามารถทำอีกได้หลายเมนูเลยนะคะ ใส่ไข่เจียว หรือว่าจะใส่ปลามักคุโระโรยต้นหอม ใส่วาซาบิ แล้วก็โชยุ ยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มายุมิจังชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ